Veronika Kazakova อายุ 36 ปี โดยเธอนั้นเป็นอดีตทหารผ่านศึก อยู่หน่วยพลร่ม NKD ในฐานะที่เธอนั้นเป็นทหารผ่านศึกที่กล้าหาญ เธอถูกกล่าวว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและเข้มแข็งเป็นอย่างมาก แต่เมื่อใกล้ชิดกับเธอ เธอกลับแสดงจิตใจที่อ่อนโยน เปลี่ยนไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข แต่หลังจากที่เธอนั้นสูญเสียครอบครัว คนรอบข้างก็ประณามเธอว่าเป็นคนหัวรุนแรง ไร้ความปราณี แม้ว่าเธอจะไม่ได้แสดงสิ่งนั้นให้คนที่เธอรู้จักเห็น โดยปกติเธอจะไว้ทรงผม wolf cut ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเธอ สวมหมวกเบเล่สีอัลตรามารีนและแว่นกันแดด ใส่สร้อย dog tag ไว้ที่หน้าอก สวมโซ่กล้ามและกางเกงลายพรางพร้อมรองเท้าบูท นอกจากนั้นเธอยังมีรอยแผลเป็นอยู่ที่หน้า ส่วนปืนคู่ใจของเธอ RVK ซึ่งเป็นปืนที่เธอนั้นเก็บไว้ตลอดในช่วงสงคราม Nubic NATO War โดยเป็นปืนกลขนาดเบาที่บรรจุได้ 70 นัด โดยประวัติของเวโรนิก้ามีอยู่ว่า โดยเดิมทีนั้นเธอเกิดอยู่ฝั่งตะวันตกสุดของสหพันธ์นูเบียน โดยเธอนั้นเป็นทหารผ่านศึกที่ได้รับประดับยศและมีชื่อเสียงจากการปฏิบัติหน้าที่ และยังเป็นแบบอย่างในหน่วยพลร่มของนูเบียน นอกจากนั้นเธอยังเป็นคนที่รู้จักในฐานะภรรยาของโอเล็ก อิโฟฟิส วาเลริโยวิช ซึ่งเขานั้นเป็นนักเขียนที่เสียชีวิตไปแล้ว นอกเหนือจากนั้นยังมีลูกชายที่ชื่อแอนทอน และเป็นเหลนของอเล็กเซ เดนตายารอฟ โดยอัตชีวะของโอเล็กได้กล่าวถึงเธอไว้ว่า เธอมักจะก่อปัญหาในช่วงประถมและมัธยมปลาย เนื่องจากเธอนั้นมีนิสัยที่เป็นเด็กเกเรแบบทอมบอยในช่วงเวลานั้น เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่มีฝีมือ เนื่องจากเธอมีฝีมือในการต่อสู้ และมีจิตเมตตากรุณา ตอนที่ยังเป็นเด็กเกเรบนท้องถนน อย่างไรก็ตาม ด้วยความโดดเดี่ยวของเธอก็ไม่ใช่ปัญหาของเธอ เนื่องจากว่าโอเล็กยังอยู่เคียงข้างเธอมาตลอดหลายปี ตลอดระยะเวลามิตรภาพอันแสนยาวนาน เวโรนิก้าได้พัฒนาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อโอเล็ก โดยทั้งสองนั้นมีความผูกพันกันมาก นำไปสู่ความรักและความห่วงใยซึ่งกันและกัน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีความสัมพันธ์ลับๆในช่วงม.ปลาย หลังจากที่เธอนั้นสำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ เธอก็รีบตัดสินใจที่จะขอโอเล็กแต่งงานอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะไปสมัครเข้าร่วมกับกองทัพ เพื่อสืบทอดมรดกที่ตระกูลนั้นเคยเป็นทหารมาก่อน โดยเฉพาะพ่อของเธอได้คาดหวังให้เธอเป็นทหาร แม้ว่าจะล่วงลับไปแล้ว แต่เธอก็รู้สึกเห็นด้วย แทนที่เธอนั้นจะเลือกเข้ากองทัพเรือหรือกองทัพบกแบบครอบครัว เธอกลับเลือกเส้นทางที่แปลกใหม่ ซึ่งเธอนั้นได้ตัดสินใจเข้าร่วมหน่วยพลร่มนูบิก ซึ่งมุ่งเน้นการตอบโต้ทางอากาศอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เธอทราบข่าวว่าสามีของเธอนั้นเสียชีวิต และอาการของแอตตันอยู่ในช่วงวิกฤต เธอค่อยๆแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ เนื่องจากเธอเสียสามีอันเป็นที่รักของเธอ รวมถึงลูกชายของเธอนั้นอยู่ในอาการวิกฤต ระหว่างรอให้แอตตันหายดี เธอได้ตัดสินใจส่งแอตตันไปสถานพยาบาลเอกชนวอร์สต็อก เพื่อแน่ใจว่าแอตตันนั้นยังคงมีชีวิตรอดอยู่ แต่ความคิดของเธอนั้นได้พังทลายลงหลังจากผ่านไป 3 เดือน เนื่องจากแอตตันนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิต ทำให้ความฝันของเวโรนิก้านั้นพังทลายลงในที่สุด เธอได้จมอยู่ในภวังค์ของความโศกเศร้าเสียใจที่ไม่สามารถทนได้ หลังจากที่สามีและลูกชายของเธอนั้นจากไป เวโรนิก้าได้ตัดสินใจที่จะปิดตัวออกจากโลกภายนอก เนื่องจากเธอรับไม่ได้กับสิ่งที่เธอต้องพบเจอ โดยครั้งหนึ่งบ้านของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นและแสนเรียบง่าย แต่ตอนนี้ปกคลุมไปด้วยความโศกเศร้า เหลือแค่ซากปรักหักพังที่ยังคงเหลืออยู่ โดยตลอดเวลาที่เธออยู่คนเดียวนั้น เธอได้เก็บข้าวของและรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต และอดทนกับความโศกเศร้าทุกวินาที เธอยึดมั่นในสิ่งของและมรดกชิ้นสุดท้ายของเธอ รวมถึงสามีและลูกชายที่จากเธอไป เธอได้ละทิ้งการเอาใจใส่ของตัวเอง เธอได้ละทิ้งความสะอาดของตัวเอง แต่สิ่งที่เธอนั้นจะไม่เคยลืมเลือนก็คือ ครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้ว น่าเสียดายที่โจร 12 คนบุกเข้าบ้านเธอ โดยใช้กำลังกับเธอ เวโรนิก้าจึงตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้โจรนั้นมาขโมยของของเธอ ซึ่งเป็นของที่เธอนั้นเก็บสะสมและดูแลอารักขาไว้ภายในตัวบ้านของเธอ เวโรนิก้าตัดสินใจที่จะหยิบปืนกลเบาของเธอที่ได้มาจากสงครามนูบิกเนโตวอร์มาใช้ และสังหารเหล่าโจรที่พยายามจะมาบุกและขโมยของของเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะถูกตำรวจจับ ตอนนี้เธออยู่ในช่วงพิจารณาคดี